เอาละครับก็อยู่กับผมนะครับ Tonpor นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำ ฟาร์มสัตว์กันนะครับ เราไปเริ่มกันเลย เดี๋ยวผมก็จะ ทำยังไงดีครับ ไปตัดไม้ก่อนละกัน ตัดไม้ก่อนนะครับ โอเคครับ เราก็ได้ไม้มาพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวเก็บดินสักครู่นะ เก็บดินเก็บดิน โอเคครับ เราเอาไม้มาครับรั้วกัน โอ้ทำเสร็จก็มืดเลยครับ งั้นเรานอนกันเลยแล้วกัน โอเคครับไปเช้าวันใหม่เหมาะสำหรับการทำฟาร์มเลยนะครับ ไปทำฟาร์มกันเถอะ โอ้มีข้าวตัวแล้ว เชื่อหรือไม่ ผมจะทำฟาร์มตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับ คอกเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ และต่อไปก็จะเอา สัตว์มาใส่นะ สัตว์ที่ผมคิดว่าจะเลี้ยงเป็นอันดับแรกๆเลยก็มี วัวกับไก่นะครับเพื่อเป็นอะไรกันเนี่ย เพื่อจะได้เป็นอาหารของเรานะครับ โอเคหาเมล็ด พืช เพื่อไปให้ไก่กันถึง เห็นเป้าหมายแล้ว มานี่เลยเจ้าไก่ มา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  ลงไปซะ เอ้ยได้แล้วครับไก่อุ้ยได้2ตัวเลย ลงไปอีก โอเคครับเราก็ได้ไก่มา2ตัวด้วยความรวดเร็วนะครับ ก็จะหาซีด มาอีกอันหนึ่ง เอาไปเลย เรียบร้อยครับเราก็ได้ลูกไก่มาแล้วนะครับเป็นพ่อแม่ไก่แล้วก็ลูกไก่นะ วิ เหมือนจะมีผู้บุกรุกครับ ไป ลุยกันเลย ดีก็มีผู้บุกรุกนะครับมาจากไหนกันเนี่ย โอ้ตอนนี้มีฐานด้วย มีหมูนะครับแต่ว่าไม่มีแครอทนะ แล้วก็มีม้านะครับ โอเคต่อไปก็ ว่าจะทำฟาร์มวัวนะครับแต่จะมีวัวให้ไหมเนี่ย ตอนนี้เห็นแต่แกะนะครับ งั้นเอาแกะก่อนก็ได้นะ แกะก็ได้เนื้อนะครับแล้วก็ได้หลายๆอย่างเลย ได้ขนแกะนะครับ มาเลยเจ้าแกะ เฮ้ยเจ้าแกะมานี่ก่อน มันดันกันนะครับ ว้า งั้นมาตรงนี้ เรียบร้อยครับเราก็ได้ แกะเรียบร้อยแล้วนะครับ มีไก่ออกไข่ด้วย ลองที่ ปึ๊บ ปึ๊บ จะได้สีอะไรครับ โอ้ยได้สีใหม่ครับผม ผมจะลองขี่ม้าดูนะครับ มาเราก็ได้ม้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขังไว้ก่อนนะ อุ้ย ขอโทษน้องม้า น้องม้ากินอะไรเอ่ย น้องม้าไปนู่น น้องม้าไปนู่น ลงหลุมนี้ก่อน เรียบร้อยครับ แล้วเราก็จะมีม้าเก็บไว้ใช้แล้วนะครับแต่ว่า ตอนนี้ใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราไม่มี สิ่งที่เรียกว่าอานม้านะครับ จะไปสำรวจดีไหมนะ ไปดูข้างบนนู้นดีกว่าครับว่ามีอะไร โอ้ยช่วยไปโอ้ยไบโอมที่กว้างใหญ่มากเลยนะครับ มีรังผึ้งด้วยแล้วก็มีหมาด้วย แต่ไม่มีกระดูกสิ หมาป่า มีความกินด้วยนะครับ แถวนี้อุดมสมบูรณ์จังเลย โอ้ย เจอวัวนะครับแต่ว่า แกมาสายเกินไปนะ ฆ่าเลยแล้วกัน น้องวัวเต็มหมดเลย เหมือนใกล้จะมืดแล้วนะครับ กลับบ้านกันแล้ว skeleton ด้วยครับ มาเลย มี creeper ด้วยครับ วายบ้านแหว่งเลย ไปนอนกันครับ ว่าขึ้นไม่ได้